ท่านประธานที่เคารพ ภราดร ปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาสภาแห่งนี้เพื่อร่วมอภิปรายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผมจะ ลงไปในรายละเอียดสัก สองหัวข้อใหญ่ๆ แล้วก็จะมี สามสี่ หัวข้อเล็กๆครับ หัวข้อแรกที่จะต้องใช้เวลาสภาแห่งนี้เพื่อที่จะอภิปรายงบประมาณปี หกเจ็ด ก็คือ ผมไม่เห็นถึงการวางแผนของทิศทางของรัฐบาลในในงบประมาณขาวคาดแดงในเรื่องของ เอ่อการเตรียมการเรื่องเชื้อเพลิงการบินชีวภาพหรือ Biojet Fuel ที่พูดแบบนี้เพราะว่าผม ได้ไปเห็น กฎของ องค์องค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ เขาออกกฎนี้ไว้เมื่อปี สองพันสิบหก เมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วครับ ออกกฎว่า ธุรกิจการบินเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ย เป็นธุรกิจที่ปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศเป็นจำนวนมาก ก็พยายามที่จะออกกฎว่า ธุรกิจการบินต่อไปนี้ในอนาคตจะต้องลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้ลดลง โดยส่งเสริมให้ใช้เชื้อเพลิงการบินชีวภาพเพิ่มขึ้นในส่วนผสมของน้ำมันที่ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ โดยกำหนดครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า อี ยู กำหนดฮะว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันเชื้อเพลิงการบินชีวภาพเนี่ยจะต้องถูกผสมเข้าไปในน้ำมันเชื้อเพลิงปกติของสายการบินทั่วไปสำหรับสายการบินที่ออกบินจากสนามบินใน อี ยู มากไปกว่านั้นครับจะเพิ่มขึ้นจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสี่สิบ และจะเพิ่มมากกว่านั้นอีกในปี สองพันห้าสิบ เพิ่มเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีการคาดการณ์กันครับท่านประธานว่าในปี สองพันสามสิบ คือ หก ปีหลังจากนี้นะครับ คาดการณ์กันว่าจะมีการผลิตไอตัวเชื้อเพลิงการบินชีวภาพเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเพิ่มจาก ห้าร้อยสามสิบแปด ล้านลิตร เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านลิตร ซึ่งหมายความว่าเพิ่มขึ้นอีก สามร้อย เท่า ผมมองว่านี่คือโอกาส ถามมาว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับประเทศไทย บอกว่านี่คือโอกาสของคนไทยครับ เป็นโอกาสของคนไทยที่จะได้ นำเข้าสู่เทคโนโลยีใหม่ พยายามที่จะ เดินล้อสู่กติกาของโลก ท่านประธานลองหลับตานึกภาพ เรื่องไบโอชีวภาพในน้ำมัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการคิดค้นมีการทำวิจัยโดยการริเริ่ม จากโครงการพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ท่านมีพระดำริให้ไปคิดค้นไป ดำเนินการ น้ำมันไบโอดีเซลโดยใช้วัสดุเหลือใช้โดยใช้น้ำมันที่ มีจากผลผลิตทางการเกษตรตอนนั้นมีสองชนิดครับคือมีปาล์มน้ำมัน กับมีสบู่ดำ โดยให้มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นคน ทำการวิจัย ไม่น่าเชื่อนะครับผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าเรื่องก็ยังคงเป็นเรื่องสมัยใหม่เป็นเรื่องที่ทันต่อเหตุการณ์ ท่านประธานลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าหากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศนี้มีการ รณรงค์อย่างต่อเนื่องมีการคิดมีการวิจัยอย่างต่อเนื่องในเรื่องพลังงานทดแทน ป่านนี้ประเทศไทยก็จะเป็น อันดับหนึ่งในการที่จะผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงการบินชีวภาพ แต่ก็ยังไม่สายครับท่านประธานที่เราหมายถึงรัฐบาลนี้จะเริ่มต้น ใน รัฐบาลชุดนี้ เพราะว่านี่คือโอกาสที่ผมได้บอกไปว่าในการคาดการณ์เนี่ย ความต้องการเชื้อเพลิงชนิดนี้ในอนาคตจะมีสูงขึ้นอย่างมาก เรามีต้นแบบอยู่แล้วเราสามารถที่จะพัฒนาสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงริเริ่มเอาไว้ต่อยอด แต่ผมได้บอกตั้งแต่ตอนแรกว่าผมไม่เห็นในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งในส่วนของกระทรวงพลังงานทั้งในส่วนของกระทรวงคมนาคมซึ่งกำกับดูแล เอ โอ ที ทั้งในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะต้องเป็นคนริเริ่มในการ ปลูกในเรื่องของสบู่ดำเพราะนั้นอันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแรกของรัฐบาลชุดนี้ในปีงบประมาณหน้าผมอยากจะเห็นการรณรงค์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยการรณรงค์อย่างเต็มรูปแบบเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจใหม่โดยการนำสบู่ดำเพื่อที่จะมาสังเคราะห์ให้เป็นส่วนผสมของเชื้อเพลิงการบินชีวภาพอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับในร่มใหญ่ในเรื่องของการศึกษา ผมได้ติดตามนโยบายทางการศึกษาของรัฐบาลชุดนี้โดย ติดตามจากนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อสามเดือนก่อน มีนโยบายด้านการศึกษาอยู่ สองสาม เรื่องครับที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ท้าทายวงการการศึกษามาก เรื่องแรกเป็นนโยบายที่เรียกว่า anywhere anytime คือตั้งใจที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ให้กับเด็กนักเรียนในชนบทกับเด็กนักเรียนในเมืองหลวง วันนี้ ใครก็ตามที่อภิปรายในสภาแห่งนี้ในงบประมาณปี หกเจ็ด และแม้กระทั่งงบประมาณปีก่อนหน้า เราพูดกันมากครับในเรื่องของการเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เราอยากจะเห็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษารัฐบาลนี้ก็เช่นเดียวกัน พยายามที่จะ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้วยการออกเป็นนโยบาย anywhere anytime นั่นคือสามารถที่จะเรียนที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ท่านตั้งใจครับที่จะ คิดรูปแบบใหม่ทางการศึกษาโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำ ท่านพยายามที่จะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาและทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อให้นักเรียนในต่างจังหวัดกับนักเรียนในเมืองหลวงสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงหลักสูตรทางการศึกษาที่ไม่ได้ต่างกันเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่ไม่ได้แตกต่างกัน ความห่างไกลในชนบทกับในเมืองหลวงจะต้องเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกันนี่คือหลักคิดของรัฐบาลซึ่งผมสนับสนุน แต่อย่างไรก็ดีครับท่านประธาน ผมได้เข้าไปดูในเล่มงบประมาณ ปีนี้มีการตั้งงบประมาณในส่วนนโยบายนี้ Anywhere Anytime เนี่ยนะครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็บอกท่านประธานตรงๆครับว่าตั้งแต่เห็นตัวเลขครั้งแรกผมตำหนิรัฐบาลนะครับ ว่าทำไมกับโครงการแบบนี้ถึงได้ตั้งงบประมาณเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทไม่เพียงพอละครับกับ การจัดซื้อการจัดมอบแท็บเล็ตให้กับนักเรียนตามนโยบาย แต่เมื่อเข้าไปดูเนื้อในจริงๆปีนี้โชคดีครับที่ทางสำนักงบประมาณได้กรุณาเอาข้อมูลการของบประมาณขาขึ้นให้ดูด้วย ผมไม่ตำหนิกระทรวงศึกษาเลยครับ เพราะผมเห็นครับว่ากระทรวงศึกษาได้ทำงบประมาณขาขึ้นในเรื่องนี้ขึ้นไปถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านซึ่งจะครอบคลุมกับนักเรียนทุกคนทั่วประเทศนี้ แต่ว่าสำนักงบประมาณได้จัดสรรงบประมาณจาก เจ็ดพัน ที่ขอไปจัดสรรให้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท จัดสรรเพียงไม่ถึง หนึ่งในสี่ จัดสรรเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ขอไปเท่านั้นซึ่งมันไม่เพียงพอครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ อย่างไรก็ดีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีช่วงระยะเวลางบประมาณที่ใช้สั้นเพียงแค่ ห้าหก เดือนเท่านั้นก็หวังว่าทางกระทรวงศึกษาเนี่ยจะนำเงินเงินงบประมาณในส่วนนี้ก้อนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปจัดทำแพลตฟอร์มและจัดทำคอนเทนต์ให้เรียบร้อยเพื่อรองรับ สำหรับ งบประมาณปีหน้าปี หกแปด เพื่อที่จะ ทำให้โครงการนี้ลุล่วงในการจัดหาแท็บเล็ตมอบให้กับนักเรียนคนไทยทั่วประเทศ ผมได้ฟังเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้พูดถึงโครงการแท็บเล็ตของรัฐบาล ว่ามันอาจจะย้อนกลับไป มีปัญหาเหมือนกับโครงการแจกแท็บเล็ตเมื่อสมัยก่อน ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีว่าการ ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้แทนครับ ท่านศรีพงษ์อังคสกุลเกียรติ ก็ได้รู้ครับว่าแนวทางของกระทรวงศึกษาในเรื่องของการจัดหาแท็บเล็ตให้กับนักเรียนไม่ใช่เป็นการซื้อเหมือนเมื่อก่อน แต่เราใช้วิธีการเช่า ซึ่งผมสนับสนุนในวิธีการแบบนี้ เพราะ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปดูแลเรื่องการการบำรุงรักษาหรือการเสียหายของอุปกรณ์ ซึ่งอันนี้ก็ขอสนับสนุน ในนโยบายย่อยที่สอง ที่เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษา ก็คือนโยบายที่เรียกว่า Learn to Earn หรือเรียนดีมีรายได้ หลักคิดของนโยบายนี้ก็คือว่าพยายามที่จะผลักดัน เด็กที่อยู่ในระบบให้เข้าสู่ตลาดแรงงานให้ได้เร็วที่สุด หรือพร้อมๆกันให้ในช่วงขณะที่ เด็กที่กำลังอยู่ในช่วงวัยการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะหารายได้เลี้ยงชีพควบคู่กันไปได้ พร้อมๆกัน จึงมีนโยบายออกมาที่เรียกว่า เป็น Skill Certificate นั่นคือจะออกใบรับรอง ให้กับคนที่เข้าไปอบรมซึ่งเป็นคอร์สสั้น ซึ่งอันนี้เนี่ยอาชีวะจะเป็นผู้ดูแลหลัก ก็จะ เปิดอบรมคอร์สสั้นๆครับสามสิบชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงเพื่อให้มีความรู้เบื้องต้นเพียงพอที่จะไปทำกิจการการค้าของตัวเองได้หรือไปทำประกอบอาชีพเล็กๆของตัวเองได้เช่นสอนทำคอร์สสั้นๆทำขนมคอร์สซ่อมรถ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นคอร์สสั้นที่ทางอาชีวะจะได้พยายามจัดขึ้นเป็นคอร์สสั้นๆหลากหลายคอร์สด้วยกันซึ่งได้ของงบประมาณไป เช่นเดียวกันครับก็ไปดูในเล่มขาวคาดแดงเห็นตัวงบประมาณที่ได้รับจัดสรรสี่ร้อยเก้าสิบสามล้านบาท ห้าแสน เอ่อ สี่ร้อยเก้าสิบสามล้านห้าแสนสองหมื่นล้านบาท ทั้งๆที่ขอไปเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท โดนลดไป ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วแบบนี้ ทางอาชีวะจะไปทำคอร์สสั้นได้อย่างครบรูปครบวงจรและเต็มรูปแบบได้อย่างไร ผมก็ต้องสอบถามไปทางสำนักงบประมาณนะครับว่าโครงการแบบนี้ในปีงบประมาณหน้าฝากท่านช่วย จัดสรรงบประมาณให้มากกว่านี้เพื่อให้เพียงพอต่อการไปดำเนินนโยบายที่มีความสำคัญ นโยบายเรื่องที่สามครับของกระทรวงศึกษาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องพูดถึงกัน และใช้เวลาพอสมควรนั่นคือโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอซึ่งจริงๆแล้วนโยบายของรัฐบาล ตั้งใจจะทำโรงเรียนคุณภาพถึงระดับตำบลเสียด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดจึงเริ่มต้นด้วยการทำโรงเรียนคุณภาพระดับอำเภอเสียก่อน ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าหลักคิดแนวทางและความตั้งใจของกระทรวงศึกษาธิการที่จะทำโรงเรียนคุณภาพเป็นแนวทางเป็นหลักคิดที่ ดีครับเป็นหลักคิดที่ถูกต้อง ตั้งใจที่จะให้โรงเรียนคุณภาพเนี่ยเป็นคล้ายๆเสมือนหนึ่งเป็นโรงเรียนแม่เหล็กให้กับโรงเรียนลูกๆโรงเรียนบริวารใกล้เคียงโรงเรียนคุณภาพเนี่ย ได้ ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ และผมบอกกับท่านประธานตรงๆครับว่านโยบายแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้หรอกครับ มันเกิดขึ้นมาหลายรัฐบาลแล้วที่ผมจำได้คร่าวๆหลายรัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีณัฐพลทีปสุวรรณเมื่อรัฐบาลชุดที่แล้ว ก็ได้มีนโยบายเรื่องนี้เช่นเดียวกันต่อมารัฐมนตรีตรีนุชก็มีนโยบายเรื่องนี้เช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าเราทำโรงเรียนคุณภาพเนี่ยมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ปีแล้วครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรครับเราต้องเอาความจริงมาพูดกันครับ ว่าสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะเห็นโรงเรียนคุณภาพเป็นโรงเรียนศูนย์กลางแล้วให้โรงเรียนลูกเล็กๆเนี่ยเข้าย้ายเด็กเข้ามาเรียนที่โรงเรียนคุณภาพสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นเช่นนั้นเลยครับ เด็กนักเรียนในโรงเรียนคุณภาพก็มีอยู่เท่าเก่านั่นแหละครับ ส่วนเด็กนักเรียนโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ข้างๆโรงเรียนคุณภาพ ก็ยังเรียนอยู่ที่เก่าแล้วก็ไม่ได้ย้ายโรงเรียนตามมาตามที่กระทรวงศึกษาได้คิดเอาไว้ ปัญหาก็คือว่าการไปทำโรงเรียนคุณภาพแบบนี้ มันยิ่งไปกดทับให้กับโรงเรียนเล็กๆมันยิ่งไปสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับโรงเรียนเล็กๆมากขึ้นไปอีกหรือไม่ ความเหลื่อมล้ำเดิมที่เกิดขึ้นระหว่างโรงเรียนชนบทกับโรงเรียนในเมืองเป็นความเหลื่อมล้ำในระดับระดับหนึ่งแล้ว การสร้างโรงเรียนคุณภาพ แล้วไม่สามารถที่จะทำบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายได้คือย้ายเด็กนักเรียนเข้ามาเรียน มันยิ่งไปสร้างความเหลื่อมล้ำหรือไม่ครับว่า โรงเรียน ใกล้กันเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเหมือนกันโรงเรียนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐเป็นจำนวนมากในขณะที่อีกโรงเรียนหนึ่งไม่ได้รับการสนับสนุนจากสนับสนุนจากรัฐเท่าที่ควร ถึงเวลาหรือยังครับท่านประธานถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะต้องตั้งโจทย์ใหม่ โจทย์ของเราไม่ได้อยู่ที่ว่า ปีหนึ่งเราจะสร้างโรงเรียนคุณภาพได้มากน้อยแค่ไหน โจทย์ใหม่ของเราอยู่ที่ว่าเราจะย้ายเด็กนักเรียน ให้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนคุณภาพได้อย่างไรมากกว่าหรือไม่ วันนี้หลายคน อภิปรายกันในสภาแห่งนี้แหละครับ เราไม่กล้าเอาความจริงมาพูดกัน เรากลัวกับคำว่ายุบโรงเรียนควบรวมโรงเรียน เราไม่มีใครกล้าทำในนโยบายเรื่องนี้หรอกครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีแรงต่อต้านจากชุมชนมันมีแรงต่อต้านจากสถานศึกษามันมีแรงต่อต้านจากผู้ปกครอง ที่เป็นศิษย์เก่า ผมถามท่านประธานเถอะครับ ว่าเราเรากลัวเสียคะแนนทางการเมืองเรากลัวเสียความนิยมทางการเมือง แต่เราไม่เสียดายโอกาสของเด็กนักเรียนที่อยู่ในชนบทที่เขาต้องถูกกดทับด้วยความเหลื่อมล้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะครับ ถึงเวลาหรือยังที่จะต้อง พิจารณาหาแนวทางเอาเด็กที่อยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กที่ไม่สามารถที่จะเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพเข้ามาเรียนในโรงเรียนคุณภาพที่รัฐบาลได้สร้างเอาไว้ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับที่รัฐบาลสร้างโรงเรียนคุณภาพทั่วทั้งประเทศแต่ไม่สามารถที่จะเอาเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนในโรงเรียนคุณภาพได้ เด็กนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงทางการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมเหมือนกับโรงเรียนขนาดใหญ่ โครงการ Anywhere Anytime ของท่าน ของรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดผลได้ท่านเอาแท็บเล็ตไปมอบให้กับนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก จะมีประโยชน์อะไรครับถ้าหากว่าแท็บเล็ต ไม่มี Wi-Fi ไม่สามารถเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้วัตถุประสงค์ทางการศึกษาที่ทางรัฐบาลได้ ตั้งวัตถุประสงค์เอาไว้สำเร็จลุล่วงได้ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ทางกระทรวงศึกษาจะต้องตั้งโจทย์ใหม่และจะต้องกล้าในการที่จะตัดสินใจเอาละครับ ผมไม่ได้ยุให้ยุบโรงเรียนไม่ยุบก็ได้ครับ แต่กระทรวงศึกษาต้องมีแนวทางในการเคลื่อนย้ายเด็กที่อยู่ในโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนคุณภาพที่พวกเราได้สร้างเอาไว้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายกระทรวงศึกษาธิการและผมเชื่อมั่นว่ากระทรวงศึกษาธิการในยุครัฐมนตรีเพิ่มพูนจะสามารถที่จะดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้ในท้ายที่สุดผมใช้โอกาสตรงนี้สั้นๆนิดเดียวขอบคุณรัฐบาลที่ได้เห็นถึงความสำคัญของนโยบาย <coughs> ขอบคุณ รัฐบาลที่ได้เห็นความสำคัญ ของการพัฒนาประเทศและจะทำให้การใช้ งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดอยากจะเห็นการเดินหน้าประเทศบนสถานการณ์วิกฤต และงบประมาณที่ใช้จ่ายในช่วง สั้นๆ ที่อาจจะใช้ไม่เต็มปีนักอาจจะมีการเนิ่นช้ามีการล่วงเลยออกไปบ้างก็ขอถือโอกาสตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลในการที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศต่อไปครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณครับ ทางวิป